สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตวิธีการเล่นเกม Cookie Run Kingdom นะครับบนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI HMS หรือว่าเครื่องที่ไม่มีบริการ Google Service ติดตั้งมาในตัวเครื่องนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปวิดีโอแนะนำเพื่อนสมาชิกไปแล้วหนึ่งรอบนะครับแต่ว่า patch ของเกมอัปเดตนะครับเมื่อไม่นานมานี้มันก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับแล้วก็มีเพื่อนสมาชิกสอบถามวิธีผมมาพอสมควรเลยว่าทำอย่างไรได้บ้างที่จะเล่นเกม Cookie Run Kingdom นะครับผมก็หาวิธีพักใหญ่ๆเลย แต่ก็ไม่ได้นะครับก็เลยมาเจอคลิปวิดีโอของชาวต่างชาติน่าจะเป็นคนจีนนะครับทำคลิปวิดีโออัปเดตไว้ แล้วผมมาลองเออมันสามารถเล่นได้จริงๆนะครับก็เลยมาทำคลิปวิดีโออัปเดตสอนเพื่อนสมาชิกกันนะครับเรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ วิธีการแรกก่อนเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ในส่วนตัวเบราว์เซอร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่า allpay O U R P L A Y นะครับแล้วก็แตะค้นหาเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ มันเป็นตัวแอปพลิเคชันของคนจีนนะครับในภาษาก็เป็นภาษาจีนล้วนเลยนะฮะให้เราดาวน์โหลดจากที่เขียนว่า allpay.net download นะครับ ถ้าเป็น .net ธรรมดาที่ไม่มีดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนหน้าเว็บไซต์เขา ผมหาตัวดาวน์โหลดแอปไม่เจอนะครับนั่นก็เลยบอกให้แนะนำเพื่อนสมาชิกว่าให้ดูตรงนี้ครับว่า allpay.net แล้วมีคำว่าดาวน์โหลดต่อท้าย เมื่อเราแตะเข้าไปนะครับ มันจะเจอรูปแอป allpay นะครับ เราก็กด ดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งเมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งเลย หลักการทำงานของแอปนี้นะครับ มันเป็นการรวมตัวกันระหว่างเจ้าตัว G-Space บวก วี เอ็ม โอ เอส นะฮะ เท่าที่ผมทดสอบดูนะครับ แอปพลิเคชันที่เรียกหา จี พี เอส หรือว่าระบุตำแหน่งเนี่ย ตัวนี้จะทำงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับอ่าโอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเปิดเข้าไปเลยนะครับ มันเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ ให้เราผมเดานะครับว่าพยายามกดที่ด้านขวาเสมอนะฮะ แตะเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดไปนะครับ ผมก็ดูตามคลิปเขาด้วยแหละฮะ แล้วก็ลองไปแคปหน้าจอไปหา Google Translate ด้วย ก็ส่วนมากก็แนะนำให้กดด้านขวา พอมันขึ้นอนุญาตมาอนุญาตให้หมดเลยนะครับ อันไหนตลอดเวลาได้ก็แนะนำตลอดเวลาไปก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จก็กดผมก็เดาด้านขวาตลอดนะครับ อันนี้ก็อาจจะแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ด้านบนเนี่ยเขาก็กำลังดาวน์โหลดในส่วนของตัว Google Service ติดตั้งมานะครับนี่ฮะรูปของ Play Store นะครับกับเจ้าตัว Google Play Game มันกำลังดาวน์โหลดอยู่ เดี๋ยวมันดาวน์โหลดเสร็จติดตั้งเสร็จก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ หลักการของแอปนี้นะฮะเราต้องดาวน์โหลดเกมจากด้านนอกก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องที่ไม่มีในส่วนของตัว Google Service ติดตั้งมาในตัวเครื่องครับ อย่างเครื่อง HUAWEI เนี่ย เมื่อเราใช้ผ่านแอปตัวนี้ เปิด Play Store เข้าไป ค้นหาเกม Cookie Run Kingdom จะหาไม่เจอนะครับ เช่นเดียวกันเมื่อเราไปหาในตัวพวก วี เอ็ม โอ เอส G-Space ก็จะหาเกมนี้ไม่เจอเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำระหว่างรอให้เราไปดาวน์โหลดเกมก่อนเลยนะครับ โดยดาวน์โหลดเกมตัวนี้ผมจะดาวน์โหลดจากเจ้าตัว Aurora Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Cookie Run Kingdom เลยนะฮะ เราก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งมาก่อนนะครับ เครื่องที่ผมลองนะครับเป็นเครื่องรุ่น HUAWEI Mate สี่สิบ Pro นะครับ เพื่อนสมาชิกคนไหนที่ใช้เครื่องรุ่นอื่น เช่น Y Series Nova Series ติดขัดปัญหาอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าถ้าพิมพ์คอมเมนต์ในช่อง YouTube ผมแล้วนะครับ ผมไม่ตอบสามารถที่จะทักมาในเพจทาง Facebook ผมได้นะครับ ก็ชื่อเดียวกับช่องผมเลยนะครับว่า Love Gadget นะครับ ทักขึ้นมาเลย เพราะว่าบางทีในการแจ้งเตือนของ YouTube เนี่ยมันไม่ค่อยแจ้งเตือน ผมไม่เข้าไปดูผมก็ไม่เห็น หรือบางคอมเมนต์เนี่ยเขาทักมานานแล้ว ผมไล่เปิดดูถึงจะเห็นนะครับ ก็ทักมาในเพจได้นะครับ ก็มาพูดคุยกันได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งในเพจบน Facebook เนี่ยมันสามารถที่จะแนบรูปแนบคลิปวิดีโอ แล้วก็สามารถคุยกันได้สะดวกกว่า เพราะว่าในช่องแชทของตัว YouTube เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแนบรูปแนบวิดีโอได้นะครับ บางทีมันคุยมันอาจจะไม่สะดวกเท่านะครับ โอเคนะครับ ติดตั้งไปเลย สำหรับใครที่ ติดขัดปัญหาการใช้ในส่วนของตัว Aura Store ผมทำคลิปอัปเดตไว้แล้วนะครับ ล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สาม ก็ไปดูกันได้นะครับโอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราไปดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Allpay อีกครั้งหนึ่งนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ อ่าอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ดาวน์โหลด สาม อันด้านบนมันหายไปแล้ว แล้วก็มี Play Store แล้วก็มีตัว Google Play Game เข้ามาแล้ว คราวนี้เดี๋ยวผมลองลงชื่อให้ดูนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ขึ้นภาษาจีนมาซ้ายกับขวา เดาว่าขวาก่อนนะครับ ผมขออนุญาตใส่เมลลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับ กดเพิ่มเติมกดยอมรับไปเลยนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับลงชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเมลผมขึ้นอยู่ด้านบนแล้วนะครับ คราวนี้ลองเข้าไปดูที่ Play Store กัน แล้วเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ค้นหา Cookie Run Kingdom กันว่าหาเจอหรือไม่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ผมพิมพ์ชื่อเกมเลยนะครับ Cookie Run Kingdom Game เห็นไหมครับ พอแตะเข้าไปค้นหาปุ๊บเนี่ย มันจะไม่เจอเกม Cookie Run Kingdom จะเจอแค่ Cookie Run เวอร์ชันเก่านะครับ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่บอกไปแล้วว่าเครื่องไหนที่ไม่มีตัวบริการ Google Service เนี่ยฮะติดตั้งมาในตัวเครื่อง เราใช้แอปพลิเคชันที่เป็นตัวหลอก จี เอ็ม เอส นะจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับคราวนี้อย่างที่บอกบอกไปแล้วนะครับ ผมดาวน์โหลดจากด้านนอกแล้ว กดเครื่องหมายบวกเลย แล้วก็หาเกม Cookie Run Kingdom ติ๊ก แล้วก็กด Import เข้ามานะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ เนี่ยมันก็จะให้เรากดอะไรก็ back กลับมาก่อนก็ได้นะครับอันนี้ฮะ รอนะครับ พอมันขึ้นให้เรา touch แบบนี้นะครับ เรากด touch ไปก็เล่นเกมได้เลยนะฮะ แล้วก็มันก็จะมีโชว์วิธีการใช้แอปด้วย เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับปึ๊บ นี่นะฮะ ก็สามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยผมที่ผมทดสอบนะครับ มันติดปัญหา มันฟ้องในส่วนของตัวฟ้องว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือว่ามีการเชื่อมต่อไม่เสถียรนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลอง ปิด แอป แล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เบาเสียงอีกนิดนึงอ่า เดี๋ยวผมล็อกอินผ่านตัว Google นะครับปึ๊บ เพราะส่วนมากเนี่ยครับที่หลายคนเจอติดปัญหาอยู่ก็คือการล็อกอินผ่านตัวบัญชี Google นะครับ นะครับล็อกอินได้เรียบร้อยแล้วนะครับ กด Touch to Start เลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง แบบนี้น่าจะไม่ติดปัญหาอะไรก็น่าสามารถเล่นได้แล้วนะครับซึ่งครั้งก่อนที่ผมทดสอบก่อนจะอัดคลิปเนี่ยบางทีมันก็ขึ้นว่า ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้หรือว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับพอผมเปิดปิดแอปรอบหนึ่งก็เล่นได้ปกตินะครับนี่ฮะอันนี้ก็น่าจะเล่นได้แล้วนะครับไม่ติดปัญหาอะไรเพราะก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปอัปเดตไปพอมาอัปเดต patch มาเนี่ยพอเปิดเกมปุ๊บเนี่ยมันก็มีขึ้นภาษาอังกฤษ Error แจ้งเตือนมาแล้วก็เด้งออกเลยตัวนี้ไม่เด้งนะครับเราก็สามารถเล่นได้แล้ว นะครับสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะก็ลองไป ทดสอบกันดูละกันเล่นได้ไม่ได้ยังไงก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับก็คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องเล็กๆอย่างช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสวัสดีครับ